สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสุนัขสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ทั้งเก่าแก่แล้วก็น่าทึ่งมากๆ มาจากแอฟริกาเลย ชื่อบาเซนจีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จุดเด่นที่แบบใครๆก็พูดถึงคือเขาไม่เห่า แต่จริงๆเสน่ห์เขามีเยอะกว่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
จากข้อมูลที่เราได้มาวันนี้เราก็จะมาดูกันตั้งแต่ ต้นกำเนิดโบราณนู่นเลย แล้วก็ลักษณะเฉพาะตัวการดูแลอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ มันเหมือนแบบได้ย้อนไปดูความสัมพันธ์ยุคแรก ๆ เลยนะคะ ระหว่างคนกับหมา
ครับ
ข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ว่าบาเซนจีเป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่มากๆ อาจจะเก่าแก่ที่สุดพันธุ์หนึ่งเลยก็ได้
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ มีหลักฐานเป็นภาพสลักคล้ายๆเขาในอียิปต์โบราณ อายุแบบ 4,500 ปีขึ้นไปนู่นเลย
อือหือ
แต่ว่าต้นกำเนิดจริงๆเนี่ยอยู่ที่แอฟริกากลางค่ะ แถวๆคองโก
แล้วชื่อบาเซนจีนี่แหละครับ มีความหมายอะไรพิเศษไหมครับ เห็นว่ามาจากภาษาท้องถิ่น
มีค่ะ แปลประมาณว่า สิ่งที่อยู่ในพุ่มไม้ค่ะ
อ๋อ
ก็สะท้อนบทบาทดั้งเดิมเขาเลย คือเป็นสุนัขล่าสัตว์ของคนพื้นเมือง
ครับครับ
เขาจะอาศัยความเงียบ ความฉลาด ความคล่องแคล่ว ไล่ต้อนเหยื่อเข้าตาข่ายอะไรแบบนี้
เงียบขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ บางทีถึงกับต้องผูกกระดิ่งไว้ที่คอเลยนะ เพราะมันเงียบมากจริง ๆ จนแบบตามหายากในพงหญ้าสูงๆ
อ๋อ
แล้วก็มีคนสังเกตว่าเขาชอบกระโดดสองขาตรงๆ ขึ้นมามองข้ามพงหญ้าด้วยค่ะ
โหท่าทางเฉพาะตัวมาก การเดินทางมาสู่โลกตะวันตกนี่ก็คงไม่ง่ายเท่าไหร่ กว่าจะเริ่มเพาะพันธุ์กันได้จริงจัง
ใช่ค่ะ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยกว่าจะได้รับการยอมรับจาก AKC หรือสมาคมสุนัขอเมริกัน ปี 1943 นู่นเลย
ครับ
แล้วก็ภายหลังก็ยังต้องมีการนำสายเลือดใหม่จากแอฟริกาเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีลดปัญหาเลือดชิด
ซึ่งอันนี้ก็สำคัญเนาะ โดยเฉพาะพันธุ์เก่าแก่แบบนี้ ทีนี้มาถึงเรื่องที่แบบทุกคนอยากรู้ที่สุด ทำไมบาเซนจีถึงไม่เห่าครับ
นั่นสิคะ เอกลักษณ์สุดๆ ของเขาเลย
ครับ
ก็เป็นเพราะโครงสร้างกล่องเสียงหรือ larynx นะคะที่มันต่างจากหมาพันธุ์อื่น
อ๋อ ทางกายภาพเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เขาเปล่งเสียงเห่าแบบที่เราคุ้นเคยไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเสียงนะ
อ่ะ มีเสียงเหรอครับ
มีค่ะ แต่เป็นเสียงร้องเฉพาะตัวที่เรียกว่าบาลู หรือบางคนก็ว่าคล้ายๆการโยเดลอะค่ะ เป็นเสียงสูงๆ ต่ำๆ สลับกันไป
บาลู
ค่ะ แล้วก็ยังส่งเสียงคราง หรือกรีดร้องแสดงอารมณ์ได้เหมือนกัน
ความเงียบแบบนี้ตอนล่าสัตว์สมัยก่อนนี่คงเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ประกอบกับสัญชาตญาณนักล่าที่สูงมาก วิ่งเร็วด้วยนะ ได้ถึง 48-56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
โอ้เร็วเหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างที่สะท้อนความเป็นสายพันธุ์โบราณ คือตัวเมียจะเป็นสัตว์แค่ปีละครั้ง
อ๋อ ไม่เหมือนหมาบ้านทั่วไป
ใช่ค่ะ คล้ายสุนัขป่ามากกว่า แล้วก็ข้อดีอีกอย่างที่หลายคนน่าจะชอบ คือเขาไม่ค่อยมีกลิ่นตัวค่ะ
อันนี้น่าสนใจ แล้วที่ได้ยินมาว่านิสัยคล้ายแมวเหรอครับ อันนี้จริงไหม
อ๋อ จริงในหลายมุมเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะ คือรักความสะอาดมาก
ยังไงครับ
ชอบเลียขนทำความสะอาดตัวเองบ่อยๆ เหมือนแมวเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนแมวจริง ๆ ด้วย
อย่างที่สองคือไม่ชอบน้ำไม่ชอบเปียกเลย ถ้าฝนตกนี่แทบจะลากออกไปนอกบ้านไม่ได้
<laughs> เรื่องมากเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็อย่างที่สามคือ ปีนเก่งมาก
ปีนเก่ง
ค่ะ รั้วบ้านนี่ต้องสูงต้องแข็งแรงเลยไม่งั้นอาจจะมีปีนหนีเที่ยวได้
โอ้โห ฟังดูมีบุคลิกที่น่าสนใจจริง ๆ ฉลาดแต่ก็คงมีความเป็นตัวของตัวเองสูงน่าดู
สูงมากค่ะ บาเซนจีเนี่ยฉลาดนะคะ แต่ก็ดื้อเงียบ แล้วก็รักอิสระมาก
แล้วการฝึกเป็นไงครับ
การฝึกก็เลยต้องใช้ความอดทนสูงหน่อยค่ะ ต้องเน้นให้รางวัลสร้างแรงจูงใจเชิงบวก คือฝึกแบบบังคับเนี่ยมักจะไม่ได้ผลดีนัก
อืม
แล้วเขาก็มักจะผูกพันกับเจ้าของแค่คนเดียวด้วย อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงเล็ก ๆ นะคะ เพราะสัญชาตญาณนักล่ายังเข้มข้นอยู่
ครับ เข้าใจเลย มาดูเรื่องรูปร่างหน้าตาเขากันบ้าง ลักษณะเด่นๆ นี้มีอะไรบ้างครับ
เป็นสุนัขขนาดกลางค่ะ รูปร่างแบบสง่างาม ปราดเปรียวกล้ามเนื้อชัดเจน
ครับ
หูจะตั้งสูง หน้าผากมีรอยย่นเป็นเอกลักษณ์เลย โดยเฉพาะเวลาทำหน้าสงสัยตื่นตัวอะไรแบบนี้
อ๋อ ไอรอยย่นที่หน้าผากนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็หางจะม้วนแน่น เป็นวงเดียวหรือสองวงอยู่บนหลัง ขนสั้นเรียบ
สีล่ะครับ มีสีอะไรบ้าง
มีหลายสีค่ะ ทั้งสีแดงล้วน ดำล้วน สามสี คือดำขีดแทนขาว หรือลายเสือที่เรียกว่า brindle
Brindle
ครับ แต่ทุกตัวนะคะ ไม่ว่าสีอะไรจะมีจุดร่วมคือ ปลายเท้า หน้าอก แล้วก็ปลายหางต้องเป็นสีขาวค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นมาตรฐานเลย เรื่องสุขภาพล่ะครับ มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหม ดูแข็งแรงนะ
โดยรวมก็ถือว่าอายุยืนนะคะ เฉลี่ย 13-14 ปี บางตัวอยู่ได้ถึง 16-18 ปีเลย
โอ้ยืนยาว
แต่ก็มีโรคประจำสายพันธุ์ที่สำคัญมาก ๆ คือกลุ่มอาการแฟนโคนี่
แฟนโคนี่คืออะไรครับ
เป็นความผิดปกติที่ไตค่ะทำให้ร่างกายขับสารอาหารสำคัญ อย่างน้ำตาลโปรตีนทิ้งไปกับปัสสาวะ
อ้าว แล้วงี้ต้องทำไงครับ
จำเป็นต้องตรวจปัสสาวะเป็นประจำค่ะ โดยเฉพาะหลังอายุ 3 ปี เพื่อเช็คค่าน้ำตาลเรื่อยๆ
อ๋อ ต้องคอยเช็ค
ค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะเจอพวกภาวะโลหิตจาง ปัญหาข้อสะโพกเสื่อม การดูดซึมอาหารผิดปกติ แล้วก็ปัญหาทางตาอย่างจอประสาทตาเสื่อมหรือ PRA ที่อาจจะทำให้มองไม่เห็นได้ในระยะยาว
อืม ก็มีเรื่องให้ต้องดูแลเหมือนกัน แต่การดูแลทั่วไปอย่างเรื่องขน ขนสั้นนี่คงไม่ยากมาก
ใช่ค่ะ ขนสั้นดูแลง่าย แปรงขนอาทิตย์ละครั้งก็พอ อาบน้ำก็ไม่ต้องบ่อยมาก
ครับ แต่เรื่องออกกำลังกายกับฝึกนี่น่าจะสำคัญมากเลยใช่ไหมฮะ พลังงานดูเยอะ
สำคัญมากค่ะ ต้องการการออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยๆ วันละ1 ชั่วโมง เพราะพลังงานสูงมาก
แล้วกิจกรรมแบบไหนที่เหมาะครับ
ก็วิ่งเล่นในที่ปลอดภัย หรือลองกิจกรรมอย่างวิ่งไล่เหยื่อปลอมหรือ lure crossing อะค่ะ ที่จำลองสัญชาตญาณการล่า
อ๋อ น่าสนุก
ค่ะ หรือจะเป็นกีฬาพวก agility ที่วิ่งผ่านเครื่องกีดขวางก็ได้ค่ะ
แล้วการฝึกนี้ต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษครับ นอกจากความอดทน
ก็ต้องใจเย็นค่ะ ใช้การจูงใจ ใช้รางวัล แล้วก็ฝึกเป็นช่วงสั้นๆ ไม่ให้น่าเบื่อ
ครับ
แล้วก็ย้ำเสมอเลยนะคะว่าต้องใส่สายจูงเมื่ออยู่นอกบ้านทุกครั้ง สูงมาก แล้วก็อาจจะวิ่งไล่ตามสิ่งที่สนใจไปเลยโดยไม่ระวังรถลาค่ะ
อ๋อ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ ความนิยมโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ ในไทยนี้ผมว่าเห็นไม่บ่อยนะ
ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่รู้จักในวงจำกัดค่ะ อย่างในอเมริกาเนี่ยความนิยมอยู่กลางๆ อันดับที่ 81 จากประมาณ 200 สายพันธุ์ในปี 2023
อืม
ส่วนในไทยนี่ถือว่าค่อนข้างหายากค่ะ อาจจะเพราะราคาสูงด้วย แล้วก็บางคนอาจจะมองว่าหน้าตาคล้ายๆ สุนัขไทย
ก็มีส่วนคล้ายนะครับ
ค่ะ มีเกร็ดน่าสนใจนิดนึง คือมีตำนานพื้นเมืองแอฟริกาเล่าว่า บาเซนจีเนี่ยเคยพูดได้
หรอครับ
ค่ะ แต่ว่าดันไปรู้ความลับของเผ่าเข้า ก็เลยถูกสาปให้พูดไม่ได้อีก เลยกลายเป็นสุนัขไม่เห่าไปซะงั้น
โอ้โห มีตำนานด้วย เป็นสุนัขที่มีเรื่องราวแล้วก็เอกลักษณ์น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์โบราณ ความเงียบ ความฉลาด นิสัยแปลกๆ คล้ายแมว แต่ก็ต้องการเจ้าของที่เข้าใจจริง ๆ แล้วก็พร้อมจะดูแลความต้องการเฉพาะตัวของเขามาก ๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า จากลักษณะเฉพาะตัวของบาเซนจีทั้งหมดเนี่ย ทั้งความสามารถในการล่าแบบเงียบเชียบ วงจรชีวิตที่ยังดูใกล้เคียงกับสัตว์ป่า และก็ประวัติศาสตร์ความผูกพันอันยาวนานกับมนุษย์ในแอฟริกา
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันอาจจะสะท้อนให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์รูปแบบดั้งเดิมระหว่างคนกับสุนัข ที่อาจจะแตกต่างไปจากความสัมพันธ์ที่เราคุ้นเคยกับสุนัขส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ ได้อย่างไรบ้างคะ